ค่ะการนำเสนอผลหลังฝึกอาสากิจศึกษานะคะ ที่เทศบาลตำบลย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะ ระยะเวลาที่ฝึกงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จัดทำโดยนางสาวกานต์ธิดาจันเขต รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์แปด คณะวิทยาการจัดการสาขาเศรษฐศาสตร์ค่ะ สถานประกอบการที่ทำการฝึกสหกิจนะคะ เรามาดูเทศบาลตำบลย่านตาขาวนะคะ ที่ตั้งนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หมู่หนึ่ง ถนนตรังเปลียน ตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาทำความรู้จักองค์กรรวมของเทศบาลย่านตาขาวกันค่ะ แผนผังองค์กรรวมนะคะ ฝ่ายบริหาร แล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติ มีฝ่ายบริหารมีนายกเทศมนตรี เลขานุการ ที่ปรึกษา รองนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี แล้วก็ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล สำนักปลัดเทศบาล มีกองคลัง กองจ้าง กองการศึกษา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองสวัสดิการสังคม และก็กองวิชาการและแผนงานค่ะ ส่วนฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ มีประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาค่ะ
เรามาดูส่วนที่เดินถ่ายหน่วยงานแต่ละกองกันค่ะ
ดูวิดีโอแต่ละกองไปแล้ว นั่นเรามาดูกองที่เรามาฝึกอาสากิจศึกษากันค่ะ ที่มาฝึกงานที่เทศบาลตำบลย่านตาขาว เรามาฝึกอาสากิจศึกษาในฝ่ายกองคลัง ค่ะกองคลังนะคะ มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการจ่ายเงิน การรับเงิน การจัดเก็บภาษี ค่าธรรมเนียม และการปฏิบัติรายได้ อ่านสรุปผลนะคะ คือสถิติการจัดเก็บภาษี ค่าธรรมเนียม การนำส่งเงิน การเก็บรักษาเงิน และเอกสารทางการเงิน งานการตรวจสอบในใบสำคัญ ฎีกาทุกประเภทนะคะ งานการจัดทำบัญชี งานตรวจสอบบัญชีทุกประเภท งานเกี่ยวกับเงินเดือน ค่าจ้าง ค่าตอบแทน เงินบำเหน็จบำนาญ และก็เงินอื่นๆนะคะ งานจัดทำหรือช่วยจัดทำงบประมาณและเงินนอกงบประมาณนะคะ งานเกี่ยวกับสถานะการเงินการคลังค่ะ ก่อนจะเข้าถึงในการปฏิบัติ เรามาดูโครงสร้างของกองคลังกันก่อนว่ามีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ ค่ะโครงสร้างกองคลังนะคะ มีผู้อำนวยการกองคลัง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลัง อ่านพัสดุและทรัพย์สิน อ่านการเงินและบัญชี อ่านธุรการ อ่านผลประโยชน์และกิจกรรมพาณิชย์ อ่านทะเบียนแผนที่และอ่านทะเบียนทรัพย์สินค่ะ ตอนนี้เราเข้าสู่ลักษณะงานที่ฝึกกองคลังนะคะ ในตำแหน่งที่มาฝึก คือผู้ช่วยนักวิชาการการเงินและบัญชี และก็ยังมีการช่วยงานพี่ๆอย่างอื่นในกองคลังอีกด้วยค่ะ นั้นเราไปชมไปดูลักษณะงานที่ฝึกมีอะไรบ้างไปชมไปดูกันเลยค่ะงานที่ฝึกในกองคลังนะคะ ที่ได้รับมอบหมายมีคิดคำนวณใบเสร็จเงินค่าเก็บขยะมูลฝอยค่ะ และบันทึกสมุดคู่มือเบิกเงินเพื่อจ่ายในราชการหรือหน่วยงานย่อยค่ะ จัดเรียงเอกสารปั๊มฎีกาเบิกเงินรายจ่ายแต่ละฝ่าย บันทึกฎีกาเบิกเงินรายจ่ายแต่ละฝ่าย บันทึกการปฏิบัติงานนอกเวลาราชการและวันหยุดราชการเจ้าหน้าที่กองคลัง แล้วก็ตาราง โอ ที ปฏิบัติด้านการเงินและบัญชี ตรวจสอบและคิดคำนวณเงินรายเดือนทุกฝ่าย ติดใบเสร็จทั้งหมดลงในฎีกา ทำโปรแกรมใบรายรับ อาร์ วี ใบผ่านรายการบัญชีทั่วไป เจ วี แล้วก็ทำภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างส่งไปรษณีย์ค่ะ
ตายรวมๆของการทำงานนะคะ
และเรามาดูประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกสหกิจศึกษากันนะคะ หนึ่ง ได้รู้จักวิธีการออกเลขทั้งรับและส่งหนังสือราชการ สอง ได้ฝึกตนเองเรื่องความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่องานที่ได้รับมอบหมาย สาม ได้เรียนรู้ลักษณะงานและเลือกงานในสายวิชาชีพของตนเองได้ถูกต้อง สี่ ได้ประสบการณ์วิชาชีพเพิ่มเติมนอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียนและสามารถนำความรู้จากทฤษฎีไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน ห้า ทำให้มีความละเอียดรอบคอบในการทำงาน หก ได้ประสบการณ์การทำงานณสถานที่จริง เจ็ด ได้รู้ถึงปัญหาของงานและแนวทางในการแก้ไขค่ะ ค่ะ ฝึกงานเสร็จนะคะ มีความรู้ประสบการณ์อะไรบ้างใช่ไหมคะ คือ หนึ่ง ได้รับประสบการณ์ในด้านการทำเงินเดือนและแต่ละเดือนออกมาได้ค่ะ แล้วก็ สอง ได้รู้จักเกี่ยวกับการทำภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงภาษีป้าย แล้วก็ สาม นะคะ ได้พิมพ์งานหรือบันทึกข้อความเอกสารของราชการเป็น แล้วก็ สี่ นะคะ ได้รู้เกี่ยวกับ เอ่อ ตีการายรับรายจ่ายในระบบค่ะ และเรามาดูกิจกรรมที่เข้าร่วมของเทศบาลย่านตาขาวกันค่ะ กิจกรรมที่เข้าร่วมนะคะคือ เข้าร่วมกิจกรรมเทศบาลย่านย่านตาขาวนะคะ จัดงานวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียอุบัติเหตุนะคะ ทางถนนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เข้าร่วมกิจกรรมถ่ายทำวีดิทัศน์ระบำย่านตาขาว เรื่องย่านตาขาว โมเดลการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และก็เข้าร่วมกิจกรรมโครงการอบรม ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายที่เข้าร่วมนะคะ คือกิจกรรมเทศบาลตำบลย่านตาขาวจัดการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน เทศบาลตำบลย่านตาขาวครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ ดิฉันก็จบการนำเสนอการตาย VTR ของเทศบาลตำบลย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะ